จ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ กับ อั่น มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู อั่น ย่าง เนื้อย่างจ้ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน แต่ว่าจริงจริงอะ ใจจริงอยากเฮ็ดไอ้ ไอ้ปิ้งตับ แต่ว่าไปตลาดแล้วผัดหาตับบ่พ้อ เพราะว่าเขาจัดใหม่อะนะจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกมื้ออื่น แต่ว่าบ่รู้มันสิมีหรือบ่ เพราะว่าเขาจัดใหม่อาจสิโละออกหรือจั่งใดก็บ่รู้จ้ะ เสียดายแรง ตั้งใจว่าสิไปเอาตับมาย่างกินกับ อั่น ข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะ แต่ว่าก็ได้เนื้อมาแทนก็สิเป็นเนื้อย่างจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมาท่าเบิ่งเด้อจ้ะ เป็น มันสิเป็นจั่งใด แซ่บอีกแล้วกับเมนูสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็มาชวนหมู่กินแซ่บแซ่บมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ท่าเบิ่งเด้อ จ้ะ ก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็สิ ก็สิมา อั่น ย่าง ย่าง อั่น เนื้อ นี่จ้ะ ท่าไฟให้มันติดจักหน่อยก็สิเอาไม้ อั่น อั่น ก็สิเอา อั่น ไอ้ อิหยังเกาะนะ ตะแกรงเหล็กปิ้งย่างอะนะจ้ะ อั่น วางเตาแล้วก็เอาเนื้อลง ย่างกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนแซ่บเด้อจ้ะ กับเตาที่เฮ็ดเองนี่ล่ะ เตา อั่น บ่ต้องไปซื้อมันยากดอก หาเฮ็ดเอาเอง ประดิษฐ์ประดอยไปซั้นล่ะจ้ะ ก็หลังบ้านคือเก่าอะจ้ะ เฮ็ดกิน ย่างเตา เป็นหยังคือ อั่น เลือกย่างแบบ แบบนี้เนาะ ก็คือสมัยอยู่บ้านนะจ้ะ ย่างกับเตาแบบว่าเป็นถ่านน่ะ มันแซ่บกว่าอันอื่นเดะจ้ะ เป็นถ่านแบบถ่านไม้จั่งซี้ มันหอม มันอาจสิยุ่ง ยุ่งยากแหน่ แต่มันก็บ่ได้ยุ่งยากหรอกจ้ะ ก่อแป๊บเดียวมันก็ขึ้นแล้วไฟ จ้ะ นี่เนาะ เนื้อ แบบนี้เลยจ้ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนแซ่บเด้อจ้ะ ยืนเฮ็ดให้เบิ่งจั่งซี้เลยล่ะจ้ะ ก็มากินนำกันเนาะ มาแซ่บนำกันคือเก่าเด้อ สิพาเฮ็ดเด้อบัดนี้ คั้นไประหว่างรอ อั่น ไฟกล้า ไฟติด อั่น ก็สิมืดแล้ว อะ ทุ่มกว่าแล้วเด้อจ้ะอยู่นี่ ทุ่มสิสองทุ่มแล้วมั้ง แล้วแล้วขยำเรียบร้อย ก็สิใส่ไอ้ เสียบไม้ เสียบไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะเหล็กย่าง นี่เนาะจ้ะก็มา อั่น เตรียมอุปกรณ์ เตรียมไอ้ไม้เสียบ ลองสองแบบ ลองแบบเอาเสียบไม้เบิ่งกับไอ้ กับ อั่น ใส่ใน อั่น เหล็กปิ้งเลยก็ได้ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เราก็สิใส่จั่งซี้เนาะ ก็สิเสียบใส่ไม้ แต่จริงจริงนะบ่ต้องเสียบดอก มันยุ่งยาก ใส่มัน อั่น เหล็กอันนี้โลด สะใจดี ง่ายกว่าเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้ล่ะ เปลี่ยนวิธี เพราะว่ามัน มัน มันชิ้นใหญ่อยู่แล้ว ก็ใส่มันไอ้เหล็ก เหล็กปิ้งนี่ลงไปโลด ไปหาเสียบให้มันยาก เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเองกินเอง ก่อไฟเอง ทำเองทุกอย่าง แซ่บเอง แซ่บคนเดียว ได้ละมั้ง เดี๋ยวไปเบิ่ง น่าสิได้แล้วล่ะจ้ะ มาใส่เตาไว้ซะก่อน นี่นะจ้ะเตา เอาลงเตาแล้ว รอไฟ รอไฟให้มัน อั่น ให้มันติดดีดีแล้วก็ ก็ ก็เบิ่งก็ย่างมันไปนำ กินไปนำ ย่างไปนำ คันสุกแล้วก็กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ มาแซ่บนำกันล่ะ มื้อนี้ก็อากาศก็ ก็ไคกว่า กว่าทุกมื้อ กว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะจ๊ะ ความร้อนมันก็ ก็บ่ได้ร้อนเท่า เท่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เริ่ม ก็เริ่มดีขึ้น ก็เริ่มเย็น อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้ว ก็สิไคแหน่ บ่ซั้น โอ๊ย ตายแท้ บ่ไหวจ้ะ ร้อนหลาย ช่วงนี้อากาศร้อน ระหว่างนี้ก็รอทำการให้ไฟมันติดดีดีเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้เบิ่ง <coughs> ว่าเนื้อสิหมักแล้วมันสิเป็นแนวใด มันสิกินได้บ่ แซ่บไปนำกันเด้อจ้ะ มาเด้อมื้อนี้ กับข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะ มามืดจ้ะ มามืดมื้อนี้ มามืด ไต้ไฟแล้วจ้ะ แนมบ่เห็นแล้ว นี่ก็สิกำลังได้ที่ละ กำลังเหลืองแล้วจ้ะ เป็นเหลืองๆละ อืม แนมเห็นบ่น้อ จั่งเบิ่งกันเนาะ เฮ็ดแล้วก็สิพาไปกินข้างในพู้นล่ะจ้ะ ย่างแล้วสิพาไปกินข้างใน อืม อืม มามืดบัดนี้ เพราะว่าไปหา อั่น ไปหาตับอยู่นะจ๊ะ ไปหาตับบ่ได้ตับ นี่ก็มาก่อไฟ คิดอยากตอน อั่น หกโมง หกโมงกว่าสิทุ่ม ก็ย่างไป ย่างไปแล้วก็ เออ เอา เอาเนื้อมาย่างแทนก็ได้ เลยเอาเนื้อมา ก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะจ้ะ เริ่มเหลืองอุ่ยหุ่ยแล้ว อืม แซ่บแซ่บ โอ้ เฮ็ดอันนี้นำเนาะจ้ะเนาะ แจ่วบักพริกป่น อั่น บีบบักนาวใส่พริกป่น แจ่ว แต่คันมี อั่น แจ่วบองก็สิแซ่บแรงอยู่จ้ะ แต่มันบ่มีมันหายากอยู่นี่ มัน มัน มันบ่มีเนาะ ก็สิเฮ็ดเป็นแจ่วพริกป่นเรานี่ล่ะ เว้าแล้วก็น้ำลายแตกไปนำเดะจ้ะนี่ เดี๋ยวพาไปกินข้างในเนาะจ้ะเนาะ ย่างแล้วก็เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกัน นี่จ้ะ เบิ่ง ย่างแล้วก็สิพาไปข้างในล่ะ มืดแล้ว แนมบ่เห็นแล้วจ้ะ เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ มาแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ ว่าไป อืม เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ อืม พู้นน่ะ อืม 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 กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย แซ่บเลยเด้อนี่ ข้าวเหนียวร้อนร้อน บึ้ย แจ่ว จิ้มแจ่ว จ้ะ ย้ายเข้ามาข้างในแล้วเด้อจ้ะ อั่น กินข้างนอกบ่ได้ เพราะว่ามันบ่เห็นหุ่ง นี่จ้ะ เฮ็ดแล้วแล้ว อืม นี่จ้ะ กับแจ่ว แจ่ว แจ่ว อั่น ใส่ข้าวคั่วนำเด้อจ้ะนี่ ใส่ข้าวคั่ว อั่น ใส่ข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็ผักชีโรย เอาแบบง่ายง่ายเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นลักษณะประมาณนี้ กินกับข้าว ข้าวเหนียว นี่เด้อจ้ะ แนมบ่ค่อยเห็นเนาะ เออ มันมืดแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิเป็นเนื้อ เนื้อแดด อืม ทั้งร้อนทั้งหิว อืม แซ่บ แซ่บหลายจ้ะ เอามากินกันเด้อจ้ะ มาแซ่บนำกัน อืม อืม ข้าวเหนียวติดมือ อืม อืม เทื่อหน้าต้องเผื่อเวลา เฮ็ดมืด มืดแล้วก็แนมบ่เห็น อืม แซ่บจ้ะ กินกับข้าวเหนียว ผักชีเนาะ ใส่แซ่บๆเลยจ้ะ อืม จิ้มแจ่ว ไฟมันก็กำลังดีนะจ๊ะ ก็ อัน อันนี้ก็ย่างคาเตาไว้อยู่ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เหลืออีก เหลืออีกตอนหนึ่ง ย่างไว้หั่น อืม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บหลาย อืม อืม ยามอั่น ตกกลางคืนมาก็ อากาศเย็นอากาศดี ยามเช้าก็ร้อน ตกแลงมาก็ไคแหน่ ลมพัดเย็น อืม โอ้ หิว มาเด้อจ้ะเด้อ อืม อืม สิบนิ้ว ครบทุกนิ้ว เนื้อแดด เนื้อย่าง มาส่วนหมู่แซ่บส่ำนี้ก็สิไปแล้วล่ะจ้ะ ไปเบิ่งอั่น เนื้อส่วนที่เหลือต่อ มื้อหน้าจั่งสิบ่เฮ็ดค่ำแล้วบ่ไหว ฟ้าวนำอั่นไฟฟ้าวนำอั่นตะวัน อั่นตะวันลง อั่นตกเนาะ แนมบ่เห็น แนมบ่เห็นหุ่ง แสงมันเบิดแล้ว คำสุดท้ายแล้วไปแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ อืม อืม ผู้ใดบ่กินเนื้อก็ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อันนี้กินได้ทุกอย่าง อั่นเคยเฮ็ดอั่น ที่ว่าอั่นบาปหั้นเนาะ เคยเฮ็ดเนื้อไป ทอดเนื้อไปนะจ้ะ เว้าแล้วก็เว้า อั่นเฮ็ดไปเนาะทอดไปแล้ว หมู่เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากนำ เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็ เอ้า ก็เลยอั่นแซวเพิ่นเนาะว่า เอ้าแม่ อั่นแม่กินเนื้อบ่ได้คือกินก็เลยว่าจั่งซี้ อั่น อั่น เอิ้นเพิ่นนะจ้ะว่า คือกิน คือ คือสิกินว่าซั้นดอก อั่นคันกินบ่ได้ก็อย่ากินเด้อ แต่อั่นแต่หนูนั่นมักกินเนื้อก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย อือ เพิ่นก็เลยว่า อั่นภาษาเหนือเพิ่นว่าอิหยังเกาะ ขอ ขอ โอ๊ย จักว่าอิหยังภาษาเหนือ ขอ ขอ ขอสมาเต๊อะ อิหยังจักอย่างนี่ล่ะจ้ะ อือ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วเพิ่นก็กิน ก็หัวขวัญเลาว่าซั้น เออ หัวขวัญเลาว่า เออ เออ ก็แล้วแต่ล่ะว่า เออ <laughs> เลาก็อยากนำ เห็นแล้วก็อยากนำเนาะจ้ะเนาะ อืม ไปแล้วจ้ะบัดนี้ไปแล้ว ไปเบิ่งเนื้อ ที่ย่างไว้อยู่ข้างหลัง มื้ออื่นสิไปหาเบิ่งตับ คันตับมีก็สิมาย่างตับนั่นล่ะ อืม ไปแล้วจ้า ขอบคุณนะจ๊ะเด้อที่อั่นติดตามที่เบิ่งกันเนาะก็จะได้คลิปหน้าก็ สิเฮ็ดอิหยังนั่นก็เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ก็บัดนี้ไปแล้วอย่าไปเบิ่งเนื้ออันที่เหลือที่ย่างไว้ข้างนอก บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า